เมื่อกี้รถมาผ่าน ที่ถ่ายทัน อืม คือบรรยากาศนอกบ้าน สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันกับบรรยากาศนอกบ้านกับพี่น้องค่ะ ป้าโดนดีแล้วค่ะพี่น้องหิมะมันละลายหมองนี่แม่จ้ะแต่บนเขายังเหลือ พี่น้องถ้าแสงไม่สวยสาวเดือนขออภัยนะ เพราะว่าถ้านั่งตากแดดมันก็จะ สว่างจ้าโล่เลยนั่งในร่มก็จะมืดๆเออ เดี๋ยวสาวเดือนไปปรับกล้องใหม่อะสาวเดือนได้อย่างสาวเดือนได้ตำตำเหลาเนื้อสะดุ้งนะคะลวกแบบสะดุ้งสะดุ้ง นี่ค่ะแซ่บๆมาเด้อ นี่ก็ข้าวเหนียว บรรยากาศนอกบ้านนานๆจะออกมาทีเดี๋ยวไปปรับสีใหม่ <laughs> จะเห็นบ่เห็นขออภัยในความมืดมา จวดมันก่อนอย่าสร้างแมวเป่ากินก้อนเขา อืม เดี๋ยวปรับ มา ไม่ค่อยชัดก็ขออภัยนะคะ สาวเดือนกินกับข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะเคยกินบ่ตำเนื้อแบบลวกแบบสะดุ้งไหม แซ่บๆนอกบ้าน หนาวหน่อยหนึ่ง อืม แบบ บรรยากาศคือลมหนาวบ้านเรา ตอนนี้เที่ยงกว่าๆ นี่ข้าวเหนียว ตำก็บอกหู โรยถั่วแล้ว ถั่วลิสง อืม บอก ฟังเสียงนกเสียงกา บอกเลยเหรอเดี๋ยวนะ ตัวกินบ่ล่ะ อืมก็แน่นดีละเธอ อืม แน่นได้แน่นดีมาบัด ครับ ฟังเสียงนกร้อง อืม ครับ ก็ถึงบอก มืดเนาะ เมื่อกี้รถมาผ่าน ที่ถ่ายทัน อืม คือบรรยากาศนอกบ้าน ความรู้สึก เหมือน สิบห้าองศา อืม เหมือนหน้าหนาวบ้านเรา ก็ไม่อ่อย แดดดีมาก แดดดีมาหลายวันละ อืมแซ่บดีจ้ะ กัดข้าวถั่วกับถั่วมันดิ ลองตำมึง มาสนุก อืม แซ่บ อืม นั่งในห่มหนาว <laughs> นั่งในแดดก็บ่เห็นหยัง อืม ว้าวเฮ็ด เช้าก่อสร้างข้างบ้าน จังบัง ตอนนี้พักเที่ยง ยกไม้ ตรงปากหมด อืมจับเลยเหรออืมแต่ก็จะตำเส้นเล็ก อืมหลายอย่าง อืม อร่อยจริงลองตำดูอืม เขาต้มน้ำให้เดือดเลยมันบ่ เขาก็เอาเนื้อลงไปเลย ลวกแล้วก็ดับแก๊สเลย อืม ดับไฟ เนื้อก็จะ พอดีสะดุ้งสะดุ้ง อืม แบบ เอาแมวขั้นหอมมา บังแดดไว้ <laughs> แดดส่อง บ่เห็นเนาะมันแจ้ง ต้องบายบายถ้าบายมามันก็หนาวหมดเนาะ ตอนนี้ยังมีแดด พอดี อืม แต่มักน้ำผัก <laughs> ผักนี่ อืม เนื้อ สะดุ้งกำลังสีชมพูอ่องตอง แบบ อืม อืม ยำถึกเปียกกระเทียม ว้าว <laughs> เป็นลูกกับแก็บ
Alors, tout récent. Tout récent. Non, je plaisante, c'est une blague. Non, non, j'en ai en haut, c'est bon. On a, on a notre petit placard. D'ailleurs, petit placard.
อืม
Ouais.
สั่งมาส่งมา ทำบ้าง
Pas de
ลองตำดูนะจ๊ะอร่อยจริง อืม ถ้าเลือกเนื้อติดมันนิดนึงอร่อย อืม กรอบมาก ปีนี้ไม่ได้ออกมานั่ง ถ่ายบนหิมะ เฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยระวัง อืม อืม บรรยากาศให้ ไม่แน่ก็จะไลฟ์สดอยู่เลย เดี๋ยวขอไปซื้อเนื้อมากินก่อน แต่ว่าค่ำมาสิหนาวอยู่เนาะ อืมครับ มันเด้งๆดึงๆ อืมเวลาลวกเอาน้ำมันลงไปนิดหนึ่งพี่น้อง อืม ก็จะเก็บ มื้อเย็น ตรงมื้อทั้งอันเลยค่ะตะเกียบ ลุยน้ำกับมือเย็นเนาะ แซ่บๆนอกบ้าน อืม หนาวทนได้ค่ะบ่หนาวเป็นแดด แดดดีมาก อืมไปแล้ว เล่มเบิด ก็มันยากาศไปนั่น อืม อืม เอาล่ะค่ะพี่น้องค่ะสาวเดือนขออนุญาตนั่งเล็มชมบรรยากาศแต่ว่าจะเป็นนั่งตากแดดนะคะพี่น้อง คนละสังฝรั่ง เป็นบ้านเราเนาะ เดินผ่านไปเลยสวนบ้านคนเลย จะมาจากสกี ตกใจค่ะเดินผ่านมากลางบ้านสวนคนเลยอู้ถนนบ่ยางเด้ค่ะเออเป็นตาซังค่ะนี่ อยู่อพาร์ตเมนต์นี่แหละ ตื่นเมื่อกี้ก็นั่งทำคลิปอยู่ เอาละค่ะพี่น้องค่ะมาคลิปนี้ของสาวเดือนจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจในจ้าเด้อนี่แหละค่ะมีเวลาจะพามาชมบรรยากาศน่าจะแดดดีแล้วดอกไม้ก็ขึ้นเต็มเลยอืม ดอกไม้ดอกหญ้าเสียงนก <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราแล้วกับพี่น้องค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะพบกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขผู้สุขคนค่ะสวัสดีค่ะ